ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
เวลานี้
ฮัลโหล ได้ ได้อยู่ค่ะ
โอ้โห เรากว่าจะหาเวลาตรง
ปัญหาเวลาตรงกัน
ใช่ ตั้งแต่วันไหนแล้วเราเมื่อวานหรือ
จะ อะไรนะคะ
ตั้งแต่วันไหนแล้วที่เรานัดกันนี่เราไม่ได้ว่างตรงกันสักทีเนี่ย
น่าจะเมื่อวานเนาะเมื่อวัน วันสองวัน
พี่โทรไปน้องปาไม่ว่าง น้องปาจะโทรมาพี่ไม่ว่าง
ใช่
เมื่อวาน่
ใช
บังเอิญอลิชา งอแงมากเลยเมื่อวานพี่ก็เครียดเลยอลิชา
อ๋อ
เลยไม่
ร้องไห้ทั้งวันเลยล่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อวานอลิชาไม่ให้ทำอะไรเลยให้อยู่ด้วยตลอดเราจะเดินไปไหนก็ไม่ได้ต้องให้อยู่ด้วยตลอด
อืม อืม
แล้วก็ไม่นอนกลางวันเมื่อวานนอนทีละ10 นาทีก็ตื่นเหมือนเขาแบบ ห่วงกลัวกลัวเราไม่อยู่ด้วยอย่างนี้แหละ
อ๋อ
จ้ะ ก็เลย
จ้ะ
ไม่ได้โทรเลยเมื่อวาน
ได้ไม่เป็นไรค่ะ
จ้า วันนี้นะคะ ก็เป็นเสียงจากสาวน้อยร้อยล้านนะคะที่ก็ยังมีคนให้ตามอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ งวดก่อนเราก็ไม่เข้าเนาะ
ใช่เมื่อก่อนก็หลุด
เอาใหม่นะคะเอาใหม่ให้คุณผู้ชมพิจารณาเอานะคะตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ
จ้ะ
วันนี้เป็น
เดี๋ยววันนี้หนูจะให้เป็นชุดสามตัวแตกกับชุดที่มาบนล่างที่ว่าอันนี้ไม่ค่อยได้ลงในกลุ่มเอ้ยไม่ได้ลงในช่องแต่ว่าชุดเนี้ยลงในกลุ่มแล้วมันเข้าดีเหมือนกัน
ชุด3ตัวแตกกับชุดได้ตั้งชื่อไหมคะชุดอะไรอีกชุดหนึ่ง
ชุดมีที่มา ละกันค่ะแต่สองตัว
ชุดมีที่มาค่ะ เริ่มเลยนะคะเดี๋ยวน้องต้องมีธุระอีกเนาะ พี่ขอเวลาอีก5 นาที
จะ ได้เลย
จ้าชุด3ตัวแตกก่อนนะ
ค่ะชุดสามแต่ ค่ะก็จะมีสามชุดนะคะมี856
856
840
840
867
867
แล้วก็835ค่ะ
835
ค่ะเท่านี้เลยค่ะ
ชุดเน้นมีไหมคะชุดเน้นเม็ดเดียว
เน้น ที่หนูชอบนะ835
835นะคะชุดเม็ดเดียวนะคะ
ก็กลับเป็นกลับเนาะ
หมุน
ตัวตัดที่เน้นก็35ค่ะถ้าจะตัดนะ35ที่เน้น
ถ้าสองตัวก็ชอบ35เนาะ
ใช่04ก็เห็น35 04ประมาณเนี้ยค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
จ้ะ ส่วนอีกชุดมันจะ เลขเยอะหน่อยแต่ว่าอันนี้มันเข้ามาดีเหมือนกันค่ะเข้าหลายงวดเลย
ชุดมีที่มานี้ไม่เคยลงทางช่องเลยแต่ว่าน้องส่งลงกลุ่ม
ใช่ลง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
แสดงว่านี่ก็เป็นงวดแรกของชุดนี้นะคะ
จ้ะ
อ่ะเริ่มเลยค่ะ
ก็จะมี94 93 92
94 93 92
จ้ะแล้วก็04 03 02
04 03 02
ค่ะแล้วก็ชุดสุดท้าย10 14 13 12
14 13 12
ค่ะ ที่เน้นที่หนูเน้นชอบอะไรนะก็จะมี04กับ94
เน้น04กับ94ค่ะ วันนี้มี2ชุดนี้นะคะเหลืออีกชุดสุดท้ายคือชุดครุฑดำหรือว่าครุฑแดงคะวันนี้ ยังหรือว่ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มา
เดี๋ยว ยังใช่ยังไม่แน่ใจว่า จะได้อะไรมาแต่เดี๋ยวจะพยายามคัดอันที่ว่า มันต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้
ก็รอโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก1วันเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เวลาเดิม สำหรับวันนี้ก็จะมีชุด3ตัวแตกกับชุดมีที่มาตามนี้นะคะให้คุณผู้ชมพิจารณาเอานะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะคุณน้องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าหวยจะออกอะไรเนาะ
จะ ใช่แล้ว
จ้า ก็คุณผู้ชมก็พิจารณาเอานะคะคนที่มาปล่อยเหมือนกันน้องเป็นคนมาแบ่งปันนี้น้องก็อยากให้ถูกเหมือนกันนะคะแต่มันก็จำเป็นเนาะมันหลุดเนาะเราก็ชี้แจง
ค่ะ ใช่
ทุกเซียนทุกอาจารย์ที่มาวางแนวทางทางช่องนี้อยากให้เลขเข้าเหมือนกันนะคะอยากให้ FC ทุกคนถูก
ค่ะ
แต่งวดที่ผ่านมานี่ก็หลุดเยอะเหมือนกันค่ะหลายสำนักหงายหลังเลยออกมาแบบนี้
ใช่
<laughs> จ้ะ
ที่พี่เบลถามว่ามันใช่อะไรนะเลขสัญจรไหมอะไรอัน
จ้ะ
หนูยังไม่รู้เลยแต่ตอนเลขมันก็ออกแบบ ยังไงก็ไม่แปลก
ออกงงๆเนาะ ก็หลายสำนักก็ให้ดับมานะ5005งวดก่อนแต่ก็มานะ
ๆค่ะ
หลายสำนัก
จะ
นั่นแหละอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ลูกกลมๆนะคะ
แต่ว่าไอ้งวดที่แล้วไอ้ชุดปีที่มาเนี่ยค่ะเข้า
เข้าตัวไหนคะ
แต่ว่ามัน ตัวอะไรนะ69ไหมคะใช่ไหมหนูจำไม่ผิด
อ๋อ มันออก 669 บ่นงวดก่อน
ใช ใช่มันเข้า69มันอยู่ในชุดมีที่มาที่ให้ช่องพี่เบลวันนี้วันแรกอะค่ะ
อ๋อ
แต่อันนั้นนะให้แต่สมาชิก
ค่ะ
ใช่ซึ่งเขาก็ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเอองวดเนี้ยมันเข้าบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวลองมาแบ่งปันให้ ทางช่องพี่เบลบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ตรงๆเลยใช่ไหมคะ งวดก่อนที่ให้69ก็คือไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเป็น69เลย
อ๋อ อ่ะ ตามนี้นะคะ คุณผู้ชมชอบกับน้องก็ลองดูค่ะ
ต้องลองดู ค่ะ
ท้ายคลิปแล้วให้น้องฝากถึง FC ที่กำลังรับชมรับฟังคลิปนี้อยู่สักนิดหน่อยค่ะ
ค่ะก็ ขอให้ เหมือนเดิมนะคะรวยรวยยกช่องขอให้เลขหนูเข้านะคะสองตัวแตกสามตัวแตกเหมือนเดิมแล้วก็ฝาก เซรั่มหน้าใสใช้ดีมากนะคะแล้วก็กันแดดใยไหมนะคะใช้ดีมากมากมากนะคะฝากด้วยค่ะสั่งซื้อได้ที่ไลน์เดิม
จ้า
อะไรนะ
@168 R B
@168WRBBK
พี่จำได้แล้ว <laughs> จำ ID ไลน์ได้เลย
จะทำได้แล้วนะ ค่ะ
@168WRBBK นะคะ สนใจก็ทักแชท
ใช
แอด่ไลน์น้องไปตามนี้เลยนะคะ
จ้า
จ้า ขอบคุณน้องมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เบล
จ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ